สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงนะครับเซิร์ฟเปิดเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับก็มีการปิดเซิร์ฟเฉพาะกิจอ่าเพื่ออัปเดตนะในส่วนของแพ็คส่วนบุคคลนะครับอ่ะเข้ามาแล้วนะ อ่าอีกส่วนหนึ่งที่ลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนที่จะอัปเดตเข้ารอบ collabo เนี่ยมันมักจะมีอัปเดตอะไรแบบนี้มาอยู่ตลอดนะมันเป็นอะไรให้เราต้องลุ้นนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากจะรู้ collabo เลยเนี่ยก็จะลุ้นกันในส่วนของไฟล์เกมว่าแบบมีอะไรหลุดมาหรือเปล่านะครับซึ่งผมยังไม่ได้ไปดูนะผมทำคลิปนี้ก่อนนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเฮ้ยมีไฟล์เกมหลุดมาไหมตรงนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาผมเคยได้ข้อมูลมานะครับอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาก็ตั้งใจอยู่เหมือนกันเหมือนประมาณว่าแนวแนวอาจจะโลกสวยนิดนึงว่าแบบเฮ้ยหลุดแบบนี้ไม่รู้ก็หรอกรู้น้อยหรอกแต่หารู้ไหมนะครับว่าทางไทยนี่คือหลุดมาแบบนี้นะครับรู้กันทั้งเกมเลยครับ spoil กันยับเลยนะว่าแบบเป็นเรื่องอะไรนะกับบางทีก็มีลั่นนะครับเรียกได้ว่ามีลั่นเผลอทำไฟล์ข้อมูลเกมเนี่ยในรอบ collabo ใหม่เงี้ยหลุดเข้ามานะอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับซึ่งถ้าสุดท้ายไม่มีอะไรแน่นอนวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นนะเจอกันห้ามพลาดนะครับที่ช่อง YouTube Line Ranger Thailand นะครับ TKrangers กับลุงยุทธจะไป spoil collabo สิงหาคมกันยับยับเลยนะว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรอาจจะได้รู้กันเลยในวันนั้นหรือเปล่ารอติดตามกันได้เลยนะวันพรุ่งนี้หกโมงเย็นช่อง YouTube Line Ranger Thailand นะครับ เอาเกมครับเข้าเกมมานะครับก็แน่นอนมีแพ็กเกจอ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูแพ็กเกจนะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel สะดวกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับเติมเองไม่เป็นอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยใส่ใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับต้องร้านลุงยุทธ Channel นะครับแพ็กเกจส่วนบุคคลนะครับอารอบนี้เหมือนจะเป็นการอ่าอัพเวลอ่าอัพเวลอาจจะเป็นอัพเวลของเรานะถ้าเป็นคนเวลสูงๆสักนิดนึงอาจจะนานหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นน้องๆที่เพิ่งเล่นใหม่ๆเวลต่ำๆแป๊บเดียวมันขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยทักแชทสอบถามไปที่ร้านลุงก่อนนะครับว่าราคาแพ็กเกจส่วนบุคคลนะราคาเป็นยังไงนะครับสะดวกก็เติมกันได้เลยนะครับหรือจะเติม ruby นะครับจะเติม ruby เปิดของเดือนนี้เลยนะเกียร์ก็ยังน่าสนใจนะผมบอกว่าเกียร์ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเกียร์นะครับหรือจะเติมตุนนะเพื่อไปลุ้น collabo เดือนหน้าก็ได้เลยนะครับส่วนแพ็คพิเศษอ่าตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวอ่าผมเติมเรียบร้อยนะครับแล้วก็แพ็ค Ranger อ่าสนใจก็เติมเปิดได้เลยนะครับแล้วก็แพ็คพื้นฐานอ่าจะเติมการ์ด Ranger เอาสี่ร้อยยี่สิบ ruby นะครับต้องเข้ามากดรับเองทุกวันนะอ่าเติมวันสุดท้ายของเดือนนี้ยังไงก็ทันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Ranger Pass อันนี้ต้องเก็บแต้มอ่า Ranger Pass ให้มันครบนะเพราะว่ามันเข้าสู่ปลายเดือนเรียบร้อยนะครับก็ไปเติมกันได้ที่ร้านลุงนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอยากจะเติมเกมนะครับไปที่เพจของลุงยุทธ Channel อยากจะดูคลิปดีๆนะครับก็ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับ ก็เป็นการอัปเดตของวันนี้นะครับ อ่าเซิร์ฟเปิดตรงตามเวลานะอ่าเขาใช้ชื่อว่าเป็นแพ็กเกจเลื่อนเลเวลนะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะต้องเป็นการเลื่อนเลเวลไม่งั้นแพ็กเกจมันก็จะไม่ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมลองดูลักไก่ดูเผื่อจะเป็นแบบเหมือน ก็ไม่ได้อยู่ดีนะแพ็คอ่าคงไม่ใช่แบบอัปเดตตัวละครนะน่าจะเป็นการอัพเวลซะมากกว่าเดี๋ยวผมลองดูนิดนึงว่าผมแบบมีตัวอะไรให้มันแบบว่าน่าจะอัพเวลบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวดูโอ้ตัวแกะผม max ไปแล้วมั้ง เดี๋ยวดูนิดนึงนะเอาแกะผมยังไม่ max อ่ะลองดูอันนี้ลองลองดูเฉยๆนะว่าแบบว่า อ่ะไม่ใช่แล้วแกะผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองแบบนี้ดูดีกว่าอ่ะสมมติอัพเวลนะจากเวลร้อยเจ็ดสิบแปดอันนี้คือลักไก่นะอันนี้คือลักไก่นะเผื่อมันแบบว่าเป็นแบบ อ่าให้อัพเวล เดี๋ยวดูดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวผมเอาตัวจุติปฏิบวกนิดนึงเผื่อจะแบบว่าเป็นอัพเวลอะไรก็ได้ เออนะครับ อ่ะโอเคอ่ะเอาไอ้คูโบด้วยมาจัดไปครับอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าแพ็คขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าจริงๆจะต้องเป็นอัพเวลตัวของเราเองนะไม่ใช่อัพเวลตัวละครครับอันนี้ลองเสี่ยงดวงดูครับเนื่องจากว่ามันเพิ่งอัพขึ้นมาใหม่อ้าวเวนขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยอันนี้ไม่รู้เลยครับไม่ทันตั้งใจเลยนะเออขึ้นมาเฉยเลยนะครับอ่าหรือว่ายังไงอ่ะลองไปทำดูแล้วกันนะแต่ว่าสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมก็สามารถที่จะซื้อได้นี่นะ อ่ะสรุปนะ อัพเวลไม่ได้หมายถึงอัพเวลของตัวเราอาจจะเอาตัวละครอันนี้นะสมมติว่าใครยังไม่พร้อมนะครับใครยังไม่พร้อมนะครับก็อาจจะยังไม่รีบก็ได้นะครับหรือพร้อมปุ๊บก็จัดได้เลยนะครับ อ่าแพ็คมาเรียบร้อยครับ โอเคอ่ะขึ้นทางมุมขวาเรียบร้อยนะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยคุยกันนะครับวงในกับทางผู้พัฒนาเนี่ยได้มีการขอว่าในส่วนของแพ็คพิเศษเนี้ยอ่าให้มันมาทุกเดือนได้ไหมทางผู้พัฒนาบอกว่าอันนี้มันต้องดูก่อนอ่าว่าจะสามารถทำได้ทุกเดือนหรือเปล่านะครับอีกจุดหนึ่งคือเราก็ขอไว้ว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมาเนี่ยขอเป็นแบบว่าต้องทำภารกิจนะอย่างอันนี้ทำให้ดูเลยนะครับว่าภารกิจเนี่ยตีบวกเวล Ranger มันอ่าแพ็กเกจน่ะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่บางคนคือมันจำเป็นจะต้องตีบวกมันก็ต้องขึ้นนะอาจจะถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่รีบเนี่ยแล้วแบบเอ้ยอยากจะเติมนะครับก็อาจจะแบบกักเอาไว้สักนิดนึงแต่เนี้ยเวลามันเพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่เราขอนะหนึ่งคือเราขอว่าขอเป็นแบบทำภารกิจได้ไหมแต่ภารกิจอันเนี้ยมันดูเหมือนจะง่ายมากจนเกินไปคือเหมือนเป็นภารกิจรายวันที่เราต้องทำเลยอะกับอีกจุดหนึ่งคือขอให้ขยายระยะเวลาอันนี้คือเขาขยายระยะเวลานะคือเดิมเนี่ยมันยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้เราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันไวเกินไปเผื่อบางคนแบบว่า ให้เขามีเวลาตัดสินใจสักนิดหนึ่งว่าแบบเอ้ยเด้งขึ้นมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ทันหรอก อันนี้คือเขาเพิ่มให้มานะเป็นทั้งหมด สาม วัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วว่าแบบเอ้ยขออะไรไปเขาก็จัดให้นะครับอ่ะส่วนแพ็กเกจในรอบถัดไปประเภทที่เหมือนประมาณว่าอ่าเข้าเกมมาปุ๊บแล้วขึ้นเลย เขาบอกว่าแต่ยังมีอยู่นะอาจจะยังมีอยู่ เพราะเขาบอกว่าแพ็กเกจบางอย่างเนี่ยราคามันถูกมากอ่าราคาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาให้เติมกันยกเซิร์ฟอ่ะเออเขาแบบเหมือนอาจจะได้กำไรน้อยมาก หรืออาจจะเท่าทุนเลย เอาเฉพาะสำหรับคนที่แบบว่าพร้อมจะเติมจริงๆอาจากนั้นเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าเขาทำให้พิเศษเพื่อผู้เล่นนะอธิบายมาเราก็เห็นจริงๆนะว่าบางแพ็คเนี่ยเฮ้ยราคามันค่อนข้างจะคุ้มมากจริงๆอ่าเมื่อไปเทียบกับเติม ruby โดยตรงอะไรประมาณนี้เติมแพ็กเกจแบบนี้มันค่อนข้างจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูกันนิดนึงนะ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะทักแชทสอบถามร้านลุงไปนะครับว่าแพ็กเกจจะเป็นราคาดีขนาดไหนนะครับ อันนี้คือเราลักไก่นะ คือผมไม่ได้อัพเวลอ่าตัวของ เวลตัวเรานะ เราอัปเดตเอาอัปเกรด Ranger นะครับ ก็ขึ้นเฉยเลยนะครับอ่ะภาพรวมเดี๋ยวผมขอจดตอนนิดนึงนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่าได้สามร้อย ruby นะครับ ตั๋วกาชาสามสิบใบ เอ้ยผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะอ่านะครับส่วนใครเป็นสาย พี วี พี ก็จะได้ขนลุงนะครับไปนะครับ แล้วก็กบม่วงหนึ่งตัวอ่ะส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะสำหรับราคานี้นะครับ เพราะว่าสมมุติเราเติมแพ็คการ์ด Ranger อย่างเงี้ยการ์ด Ranger ก็สี่ร้อยแล้วอ่าการ์ด Ranger แต่การ์ด Ranger มาได้สี่ร้อยยี่สิบ ruby อันนี้ถือว่าได้ตั๋วเพิ่มมานะครับ แล้วก็ได้กบด้วยเลยเพิ่มเติมนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจกันเอานะอ่าใครไม่รีบอย่าเพิ่งตีบวก Ranger นะครับผมรีบทำคลิปนี้มาให้ดูเพราะว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรประมาณนี้เกมนี้สรุปก็เป็นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมก็จะขอพิจารณาดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าแบบเฮ้ยจะเติมไหมต้องการอะไรหรือเปล่านะครับอ่าเนื่องจากว่าอย่าง ไอ ดี หลักของผมเป็น ไอ ดี เดียวนะที่ผมจะสามารถเลือกเติมได้ ถ้าเป็น ไอ ดี อื่นของผมเนี่ย ไอ ดี รองพวกนี้ไม่เติมเลย ถูกแค่ไหนก็ไม่เติมต่อให้พักแพ็คแบบเจ๋งสุดขั้วมา สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า บาทก็ไม่เติมเพราะว่าเราตั้งใจเล่นเลยว่าจะเป็นสายฟรีแบบแท้ๆอ่ะก็จะมีแค่ ไอ ดี หลักนะครับที่จะเติมนะครับอันฉะนั้นก็ไปตัดสินใจเอานะ อย่างของผมเนี่ยเดี๋ยว พี พี วันเสาร์เนี่ยเสาร์สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าโคโรโบจะอัปเดตมาในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด อ่านะครับอ่ารัฐบาลประกาศหยุดนะวันที่สามสิบเอ็ดหยุดเป็นพิเศษแต่เหมือนจะเฉพาะราชการรัฐวิสาหกิจไหมก็หยุดกันยาวเลยทีเดียวนะครับอ่าสามสิบเอ็ดนะก็เป็นวันจันทร์นะครับอ่าจากนั้นก็วางแผนให้ดีของผมเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ruby ตั้งใจว่าจะเอาไปเปิดเกียร์นะครับอ่านะครับตัวตัวกัชชาครับก็ตั้งใจว่าจะไปเปิด Ranger ถ้าไม่ได้ก็ถือว่า ยังไม่มีดวงและเดี๋ยวค่อยเก็บสะสม ruby ใหม่หรือเติมใหม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี รองๆของผมเนี่ยตอนนี้เราจะเก็บตั๋วกาชาเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนกิจกรรมของตัวเกมเนี่ยที่มีการแจกตั๋วอ่าจากอ่าที่ให้ add ไลน์ของญี่ปุ่นผมสอนไปหมดแล้วนะมีคอมเมนต์ถามมาทุกวันนะครับถ้าทำถูกวิธีได้หมดทุกคนแต่อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นปัญหาแล้วนะ อ่าเรื่องของ iOS เหมือน iOS เนี่ยมันจะในไลน์ของเขาเนี่ยมันจะไม่มีข้างล่างเด้งขึ้นมา เพื่อที่จะให้กดรับอ่าคำถามใช่ไหมของผมเล่นของใน iPad ไม่มีขึ้นเหมือนกัน ผมก็ต้องย้ายมาเปิดใน Android เอออันนี้นะใครที่เป็น iOS แล้วแบบไม่ได้ไม่เด้งนะครับให้เข้ามาที่ Android เข้าไลน์นะมาที่ Android นะครับอาจจะแบบ ใช้โปรแกรม Simulator ไหมก็ได้นะเพื่อไม่เพื่อที่จะไม่ให้ไลน์ของอ่า iOS สมมติว่าบางคนไม่อยากให้ไลน์เด้งเงี้ยก็ไปตั้งค่าหรือไปเข้าแอปที่เป็น Simulator เพื่อที่จะให้มันเนี่ยเด้งนะครับ pop up ขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามอ่าพอตอบคำถามปุ๊บเนี่ยให้กดเข้าจากเครื่องนั้นเลยนะต้องให้กดเข้าจากเครื่องนั้นเพราะว่าพอตอบคำถามเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องขึ้นว่า run the game แล้วก็มันก็จะเปิดจากที่อุปกรณ์นั้นๆเลย เพื่อที่จะรับตั๋วกาชาฟรีนะอ่ะล่าสุดจะเป็นสองใบนะครับก็คือจะได้เบิ้ลสองเท่านะครับแต่ถ้าเกิดรับไปแล้วไปหมดแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วนะของผมก็จะได้ไปหมดแล้วนะครับอาจากนั้นก็ประมาณนี้นะครับอ่ะข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมครับที่มีน้องๆหลายคนอาอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับในส่วนของแสงมืดเก่านะครับที่จะทำเป็นเก้าดาวอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับหลาย stream นะอย่างที่บอกนะว่าเวลามีข้อมูลวงในที่บางทีเขาก็ยังไม่อยากให้บอกแหละแต่เราอยากให้รู้เพราะว่าเราอยากให้มีการวางแผนว่าจะยังไงแต่ส่วนนี้ก็จะคงไม่ได้มีอะไรมากมายครับในส่วนของแสงมืดเก่าทำเก้าดาวเนี่ยเขายังทำอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแผนอัปเดตในปีนี้เมื่อวานทำคลิปเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับอ่านะครับว่าอ่าแผนเกมอัปเดตที่เล่าว่าย้อนอดีตคือในนั้นนะผมบอกเลยว่าปีนี้เขาจะอัปเดตอะไรบ้างใครยังไม่ดูไปดูคลิปเมื่อวานนะครับ ด้วยความที่ว่ามันจะมีอัปเดตเยอะนะครับเขาก็เลยต้องผลักแผนนี้ออกไปก่อนนะครับก็คือแสงมืดเก่าทำเก้าดาวมาตอนไหนเห็นตอนนั้นเพราะผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจะว่างตอนไหนนะครับตัวที่อยู่ในแผนเนี่ยธาตุแสงนะครับเดิมเป็นเจสสิก้าแสงนะครับและเขาเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวก็คืออาม่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่รู้ที่ไหนแน่นอนนะครับรู้เฉพาะคนที่ได้ข้อมูลวงในมาจริงๆนะอ่าฉะนั้นเนี่ยแสงทำเก้าดาวนะครับก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับที่เขาเนี่ยได้มีการคุยไว้ว่าจะทำให้แต่ตอนไหนก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนก่อนก็ไม่รู้นะครับส่วนทางฝั่งของมืดเนี่ยเป็นเจมม่วงอ่าซึ่งผมมีตัว max อยู่พอดีเลยนะครับทั้งอ่าอาม่าเจ๊แสงแล้วก็เจมมืดแต่ตัวนึงเนี่ยผมไม่ได้ max เพราะว่ามาได้ตอนหลังๆแล้วแล้วก็ไม่ได้ปั้นนะครับโยมิอ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เขาจะทำเป็นเก้าดาวย้อนหลังอ่ะมีคนถามว่าแบบโอ๊ยทำมาแบบเนี้ยมันจะแบบคุ้มค่าไหมนู่นนี่นั่นครับคือทำออกมาเป็นทางเลือกใช้คำนี้ทำออกมาเป็นทางเลือกเพราะว่าอ่าแต่ตัวเนี่ยมันออกมานานมากแล้วนะครับอ่านะครับคือบางคนก็ max ไปแล้วออกมานานแล้วเนี่ยก็เป็นทางเลือกว่าเฮ้ยจะลองทำเป็นเก้าดาวไหมเพราะว่าแน่นอนเนี่ยการทำเป็น Ranger เก้าดาวเนี่ยร่างมันก็จะสวยขึ้นมานิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะก็จะได้ในส่วนของความสามารถเก้าดาวซึ่งก็ไม่น่าจะโหดมากนักแต่ตรงนี้ไม่สามารถการันตีได้ เกิดตัวเกมอยากจะให้ทำเป็นเก้าดาวเช่นแบบเฮ้ยเป็นภารกิจพิเศษหรือดันมีความสามารถเก้าดาวที่มันโหดขึ้นมาอันนี้ไม่สามารถรู้ผมไม่รู้ได้นะครับไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะบางเรื่องต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องของผู้พัฒนานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวเก่าที่มาทำเป็นเก้าดาวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคได้ประโยชน์มากขึ้นอย่างเช่นตัวมูนเยลลี่นะครับเอามาทำเป็นเก้าดาวนะครับก็จะเป็นต่อต้านไอเทมนะครับต่อต้านลำนำตอนนี้ตัวลำนำพึบเลยนะโดยเฉพาะบูนหุ่นไลกาทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็ขีปนาวุธมอบปฏิบัติการยังไม่ได้รีวิวแต่ผมเห็นแล้วว่ามันยิงขีปนาวุธรัวขึ้นนะครับแล้วก็ตูใจด้านท่านเพิ่มขึ้นสามร้อยอย่างเงี้ยอ่ามันก็ถือว่าพอจะใช้ได้แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับตัวที่ใหม่ๆออกมาทำโหดๆเงี้ยมันอาจจะเทียบได้ยากนะอย่างเช่นสมมุติเป็นตัวของนาฬิกาปู่แบบเนี้ยหยุดห้าวินาทีนะครับตัวหนืดอ่าร่างโคลนร่างโคลนก็จะไปเสริมตัวหนืดนะครับอ่าต่อต้านไอเทมนะครับอ่าสามอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยมันดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเอากลับมาทำใหม่เนี่ยผมใช้คำว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับมันก็จะมีแค่ status เดิมที่ปรับให้มันสูงขึ้นเพราะว่าพอร่างเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็จะมี status ที่สูงขึ้นนะครับส่วนจะปรับเบื้องหลังไหมนะครับอันนี้ไม่รู้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันเคยมีทั้งปรับแอบปรับ แล้วก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยอ่าฉะนั้นก็เป็นประมาณนั้นนะอ่ะวางแผนกันให้ดีๆนะครับอ่าส่วนข่าวโคโลโบแน่นอนครับก็เดี๋ยวไปดูไฟล์เกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอดูนิดนึงนะว่ามีคนส่งข้อมูลอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับถ้าเกิดมีการหลุดอะไรมาประมาณนี้รับรองได้เลยว่าโอ้โหข้อมูลนี่คือตึงเปรี้ยอย่างแน่นอนอ่ะเบื้องต้นยังไม่มีใครส่งอะไรเข้ามานะอาจารย์เนี่ยถ้าไม่มีไฟล์หลุดอะไรนะครับก็ไปรอกันวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเย็นนะห้ามพลาดนะครับก็จะเป็นเรื่องของโคโลโบแล้วอ่านะครับเตรียมพร้อมกันดีๆนะครับว่าจะเอา ruby เปิดเกียร์เดือนนี้เปิดเดือนหน้านะครับเน้นย้ำแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้เก็บ ruby จนถึงการันตีนะครับอาจจะแบ่งเปิดในเดือนนี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเกียร์ก็น่าสนใจนะครับอ่าแต่ว่าอาเกียร์ลูกบอลนี่เพิ่มโอกาสหมดไปแล้วนะครับจะมาอีกรอบไหม คิดว่าอาจจะอาจจะมีทิ้งท้ายนิดนึงไหมอ่ะเดาว่านะน่าจะมีทิ้งท้ายมาอีกสักนิดนึงนะครับอ่าแต่ว่าเวลามันค่อนข้างจะบีบคิดว่าจะมีทิ้งท้ายไปนิดนึงนะในส่วนของเพิ่มโอกาสอ่า Ranger และเกียร์อ่ะส่วนจะเป็นอะไรชิ้นไหนอันนี้ไม่รู้รอติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าโคโรโบจะจบลงนะครับอ่าโคโรโบจะมานะครับรอบนี้จะจบลงในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับเปิดเซิร์ฟมาก็จะเป็นโคโรโบประจำเดือนสิงหาคมนะอ่ะจากนั้นก็ประมาณนี้อ่ะส่วนแพ็คตรงนี้นะครับก็แน่นอนครับอ่าไปเติมนะครับอ่าไปเติมไปสอบถามกันนะครับที่ร้านนี้ได้เลยนะครับลุงยุทธ Channel สะดวกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับเติมเองไม่เป็นนะครับอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยใส่ใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับต้องร้านลุงยุทธ Channel อ่าร้านลุงไว้ใจได้แน่นอนนะร้านลุงเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่าจะเติมแพ็คส่วนบุคคลถามราคาได้เลยนะอาจจะเติม ruby แพ็กเกจพิเศษเดือนนี้แพ็กเกจพื้นฐาน รีบจัดได้เลยมันเข้าสู่ปลายเดือนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอยากเติมเกมไปที่เพจร้านลุงยุทธ Channel ครับอยากดูคลิปดีๆข้อมูลดีๆครับก็ไปดูที่ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะทั้ง TKrangers กับลุงยุทธนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะกันครับอ่าถ้าไม่รีบอย่าเพิ่งตีบวก Ranger นะลั่นตีบวก Ranger ปุ๊บนะครับแพ็กเกจเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับส่วนความน่าเติมก็ถือว่าน่าเติมถือว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันยิ่งได้ราคาถูกกว่านี้ยิ่งคุ้มอย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ